ร้ายแรงมาก
มาละ
ครับนี่ห่าวมา
ออกงานกับ เออ
พญาหงส์เลย
พญาหงส์เลยเหรอ
ออกงานกับคู่แฟนเหรอคะวันนี้
มากับเออพี่ชายที่แสนดีไง
อ่า
เอออ่ะ
ห้า สี่
สี่สามสองหนึ่ง go
สามสอง
ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ครับอ่ะเสร็จแล้ว
ไม่ได้เริ่มยัง
สัมภาษณ์เสร็จแล้ว โอเค
อ่าตรุษจีนค่ะ
อ่ะอ่ะจีนค่ะ
สำหรับวันนี้
ก็ตรุษจีนวันนี้ครับกับสยามพารากอนครับผมยิ่งใหญ่เหมือนเดิม I'm back ครับผมหลังจากที่ไม่ได้มาเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้แบบว่า I'm back กลับมาแล้วก็เอ่อตรุษจีนปีนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นโชว์กินช็อปก็ที่สยามพารากอนได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สองกุมภาพันธ์ครับ
วันนี้มาในลุคแนว
เออ
ไม่บอก
วันนี้เป็นเบาๆครับ
เออ
เป็นแบบอาหมวยตัวเล็กแค่นี้
นี่
อาหมวยตัวเล็กแค่นี้
นี่ชุดเบานะคะ
เบาๆครับข้างในก็แบบง่ายๆ
อ่าถ้าหนาๆไม่โชว์มาก
ไม่โชว์อันนี้คือเป็นแบบเสื้อแบบเสื้อเชิ้ต
อ่า
มีปกเรียบร้อย
อืม
วันนี้เฮียมาร่วมแสดง
เออวันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์แฟน
ก็แสดงอยู่แล้วทุกวันครับไม่ใช่
มันมาแสดง
มีการแสดงมาให้ดูกันด้วยครับผมเป็นโชว์ Exclusive ที่ที่นี่เลยครับสำหรับงานวันนี้ที่พารากอน
ฝึกซ้อมนานไหมคะ
ฝึกซ้อมอย่างนานครับผม
อืมสำหรับการต่อตัวนี่ต้องต้องใช้การทักษะอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
คือตอนแรกหนูขอทางพารากอนเนี่ยบอกว่าหนูอยากจะไปเชิดสิงโต
อ่า
แต่คือเขาสั่งห้ามไว้ก่อน
อุ้ยเสียดายจริงๆเชียว
ใช่คือตอนแรกจะเชิดสิงโตแล้ว
แต่วันนี้เราต่อตัวแทน
ต่อตัวแทนหรอ
คือโชว์อะไรคะ
ก็เดี๋ยวจะมีโชว์ Exclusive นี่แหละครับผมเป็นเพลงใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงภาษาจีนด้วยครับ
เออเราเราเรา
อวยพรแฟนๆรับตรุษจีนได้ไหม
ได้ครับก็ตรุษจีนเราก็ขอให้ใช้เวลากับครอบครัวให้มีความสุขละกันครับผมมันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นมันเป็นช่วงปีใหม่เนาะอยากให้ทุกคนก็ celebrate อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักครับแล้วก็หวังว่าจะทุกคนจะได้แบบว่าแต๊ะเอียเยอะๆกันเลย
เพลงใหม่เพลงใหม่
เพลงใหม่
เพลงใหม
เพลงใหม่่ เพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยไปเอ้ยไม่ใช่เพิ่งปล่อยปล่อยสักพักแล้วครับ
อ่า
Oopsie Daisy ครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้าง
ก็เป็นธีมแบบว่าออฟฟิศไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูใฝ่ฝันว่าแบบ หนูอยากแบบทำงานบริษัท
เออ
เออ
ก็เลยทำเพลงนี้ออกมา
เออกระแสตอบรับดีไหมคะจนถึงตอนนี้
ดีครับดีมากๆเลยแล้วก็เหมือนแฟนๆก็ให้ feedback ที่ดีมากๆสำหรับเพลงนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นทางมิวสิกวิดีโอหรือว่าทางสตรีมมิ่งเอง
แต่สิ่งที่จัดเต็มก็คือท่าเต้นค่ะ
เออคนแบบ
ก็เต้นเต้นให้แฟนๆ
เออ
เออ
แขนขาไม่ค่อยสัมพันธ์แต่ว่าจะทำให้
ไม่ค่อยสนิทกับร่างกาย
ไม่ค่อยเลย
อืมอันนี้ถ่อมตัวใช่ไหมเห็นเต้นดีอยู่นะพี่พี
เออ
ขอบคุณค่ะก็ก็ตั้งใจนี่แหละครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากปล่อยเพลงมีจังหวะสนุกสนุกด้วยครับผมมันเป็นช่วงปีใหม่ช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราอยากแบบปรับ mood ให้ทุกคนแบบดึงบิวความสนุกขึ้นมาครับแล้วก็จะได้บิวไปถึงคอนเสิร์ตด้วย
เอออ่ะคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
เอาแบบขายของหรือไม่ขายของ
ขายของ
ขายของไปเลย
เออ
ขายของฉ่ำๆเนี่ยหนึ่งกุมภาคือเปิดขายบัตรแล้ว ไม่ซื้อไม่ได้นะ แล้วทำไมต้องไม่ซื้อล่ะ
กี่รอบ
สองรอบครับ วันที่ แปด กับ เก้า มีนาคมที่ Impact
พอเหรอฮะสองรอบ
พอแล้วพี่
เออ ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วคะเตรียมตัวการซ้อม
โอ้ตอนนี้ซ้อมเยอะมากๆครับ แล้วก็เริ่มกลับไป work ออกกำลังกายแล้วด้วย แล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นจัดเต็มแน่นอน
เออแฟนๆจะได้เห็นอะไรพิเศษจากคอนเสิร์ตนี้ไหมคะ
อะไรง่ายๆ หนูเป็นคนชอบทำอะไรง่ายๆ
เออ
ก็เป็นอะไรง่าย ๆ ที่แบบ เออทุกคนจะได้ feeling อบอุ่นอบอุ่นกลับบ้านละกัน
เออ
แขกรับเชิญนะคะตอนนี้
เออมีเซอร์ไพรส์อะไรที่อบอุ่นอุ่นไหมคะ
ก็เชิญไปหลายคนอยู่ครับ แต่มีคนหนึ่งเขาจะไม่มาสิพี่
ใครคะ
ใครคะน่ะใครจะกล้าไม่มา
เราจะแดนไกลเหรอคะ
ตัวย่อได้ไหมคะ
พี่ไม่อยาก sensitive ในช่วงตรุษจีน
เออขออะไรเป็นของขวัญตรุษจีนไหมคะหรือวาเลนไทน์ไปเลยค่ะ
เขาไม่ว่างเหรอ
ซองก็ยังไม่ได้
ทำไมเป็นงั้นเล่า
โอนได้นะ
เออ
อาจจะไม่ได้มาเป็นซองหรือเปล่า
อะไรนะครับ
อาจจะไม่ได้มาเป็นซองหรือเปล่า
แต่มีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะ
อ่า
อ้าว ขายของเลย
เออเออยังไงต่อ
ยี่สิบ มีนาครับ ขายคอนเสิร์ตเสร็จขายหนังต่อ ก็ไปหนังคู่กัน
มาที่เคสพิเศษก่อนทำไมเขาถึง
เออทำไม
อะไรนะครับ
เขาจะไม่ว่าง
เออ
ก็นั่นน่ะสิพี่ หนูก็ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ไง
อ่า
ถ้าหนูบอกแล้วอาจจะไม่เซอร์ไพรส์
เออ เออ
เออเขาไม่เราไม่ค่อยตอบไล่น์
ใช
หนูก็เขาก็ไม่ตอบไลน์หนูนะ
เปิดมือถือก่อน
อ่า
กรณีไหนครับว่า
ต่างคนต่างตอบ
กรณีไหนบ้างคะที่เขาไม่ตอบ
ก็เวลาหนูส่งบิลไปให้เขาเก็บไง เขาก็ไม่ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้ดูเหมือนเขาแบบว่าซ้อมเต้นเยอะนะ
ใครเหรอครับ บิวกิ้นเหรอ บิวกิ้นซ้อมเต้นด้วยเหรอ ทำไมบิวกิ้นเต้นเยอะอ่ะ
นั่นน่ะสิ
สงสัยจะปล่อยเพลงใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ขายของให้บิวกิ้นอีกหนึ่ง
นึกว่าจะชวนขึ้นเวทีด้วยแบบ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่างมาหรือเปล่าแล้วเขาว่างมาเราก็แบบเราก็พร้อมแทรกคิวให้อยู่แล้ว
ถ้าทำคอนเสิร์ตอะค่ะคือคอนเสิร์ตรวมก็มีความไม่ธรรมดามีไต่สลิงนั่นนู่นนี่แฟนๆคาดหวังว่ามากกว่านั้นพี่บีจะตอบคำถามนี้ไงบ้าง
เออ
มากกว่านั้นแหละครับ คือจริงๆอ่ะพี่เหลือ
บินได้
ลอยตัวจากโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเป็นการแปลอักษรใช้โดรน ซึ่งพี่จะไปอยู่บนนั้น แต่พี่จะไม่ทำ
ก็เขียนยากอยู่
ตอนนี้เตรียมตัว
มีครับมันเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์โชว์ต่างๆ มากมาย
ตอนนี้เตรียมตัวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้แหละครับ
ความพร้อมของเรา
ความพร้อมของเรา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวโชว์เองเนี่ยก็ล็อกไว้แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็
เจอปัญหาอะไร
ตะลุยซ้อมอะไรนะครับ
เจอปัญหาผิดพลาดโชว์เชย
ปัญหามีทุกวันค่ะ
เออ
หนูมีปัญหากับตัวเอง
อะไรครับปรับแก้ตลอด
แก้ไหม
ก็ก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนี่แหละครับผมอะไรที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เป๊ะไม่ perfect อะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุด
แล้วช่วงนี้ที่งานแน่นๆนะคะต้องมีเบรกงานเพื่อที่จะซ้อมไหมคะหรือว่างานก็เต็มที่ซ้อมก็เต็มที่
ก็หลังจากงานนี้ครับผมก็จะเริ่มเบรกงานแล้วด้วย
อ๋อ
ใช่หนึ่งเดือนเลยก็จะพยายามไม่รับงานเลยครับแล้วก็ไปโฟกัสซ้อมอย่างเดียว
แต่ว่าต่อจากนี้จะไม่ได้เห็นพี่พีพีแล้ว
ลาแล้วค่ะ
ลาหนึ่งเดือนเหรอคะ
ลาหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวกลับมายาว
อ่า
เออ
ๆว่าจะทำสักสามสิบหก
ต่อ
ชั่วโม
สามสิบหกชั่วโมง
ง
อ๋อวันครึ่ง
แต่ว่าแต่ว่า Impact เขาขอไว้บอกว่าเหลือสักสามสี่ชั่วโมงละกัน
โอเค โชคดีนะเขาเขาของ
ใช่ไม่งั้นนะหนูแบบตอนแรกสามสิบหกไง
ได้ได้พี่พีต้องมีต่อบอกวันนี้มากับแฟนเขาว่ากันอย่างนี้อะค่ะ
เขามากาแฟแล้ว
เหมือนฝาแฝดมาก
เขาเป็นแบบ พี่ชายเอ่อมุนินมุตา
เออ
ผักบุ้งกุ้งนาง
เออ
อารินนารัน
เออ
ต่อพีพี
เออ
เข้าได้เข้าแก๊งได้
ต่ออีกเออได้นะ
ได้มาเราก็เชื่อมเชื่อมไปเรื่อยๆ
เอออะอะยังไงที่แบบรู้สึกไงที่แบบแฟนๆคิดว่า
เออเออเออ มาเป็นแฝดนะคะ
ยกให้เป็นแฝดฝาแฝด
ก็ดีใจอะพี่ต่อเป็นไอดอลของหนู
ไอเด้อ
เออถ้าหนูหน้าเหมือนไอดอลของหนูหนูก็ปลื้มใจเพราะพี่ต่อเป็นคนมีความสามารถ
อืมที่บอกว่าเหมือนอลินอลาหนึ่งฝาแฝดเนี้ยค่ะใครเป็นคนแบบฝ่ายที่ดีใครเป็นฝ่ายที่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่ายินยางหรอ
อันเนี้ยก็ต้องไปถามพี่ต่อแล้วล่ะพี
วัน่นี้มุตาตีกันนะคะ
หนูไม่กล้าตีกับเขาหรอกค่ะ
เอาจริงๆก็แสดงว่าจากนี้ถ้าสมมติว่ามีพีพีที่ไหนก็ต้องมีต่อที่นั่นหรือเปล่าเวลาออกงาน
ก็ได้หมดครับพี่ทำงานกับใครก็ได้เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
อืม กับการที่คนเขาจับว่าเป็นแฝดกันอันนี้ชินหรือยังคะหรือว่าก็เรื่อย
ก็เรื่อยๆนะครับหมายความว่าคนก็พูดว่าแบบเราหน้าเหมือนกันอะไรเงี้ยมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยแล้วก็ก็ไม่เป็นไรเลยก็รู้สึกว่าอ่ะก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยอยาก
เออ
เออมีไหม
หนูเองหนูยังกดไลค์รูปผิดเลย
เออ
ยังไงยังไง
คิดว่า
หนูคิดว่ารูปตัวเอง
เออเออจะมีโอกาสได้ร่วมงานไหม
เราเราให้ความเราให้ความเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์
เออความ
ความเหมือน สักเจ็ดสิบห้าละกัน
ๆอ่า
สิบห้าอาจจะเป็นแบบว่าบุคลิกที่ใส
เออคิดว่าสิ่งไหนที่โดดเด่นกว่าฝ่ายตรงข้าม
โดดเด่นกว่า
เออเรามีอะไรที่มันพิเศษ
คำถามที่โจมตีจังเลยอ่ะ
ไม่โจมตีไม่โจมตี
เราต้องโต้เขาค่ะเรามีโดดเด่นตรงไหนบ้าง
ความสวย
โดดเด่นเหรออาจจะเป็น
คะ
เอ่อขนตาของเรา
เน่แม่บัลลีน
อ่าอาจจะเป็นขนตาของเราอาจจะแบบยาวกว่านิดหน่อย ที่เหลือก็ก็เหมือนอยู่
เออ
นอกนอกจากมีงานถ่ายแบบแล้วมีงานอื่นที่แบบคู่กันบ้างไหมคะติดต่อเข้ามาไหมอยากได้แบบ
<laughs> เออละครละครหน่อยอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยแหละหนูจะมาของานตรงเนี้ยแหละพี่
เออรู้จักจะได้ไม่ต้องใช้ซีจีแล้ว
ใช่อยากได้แบบอยากเล่นบทพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าอะไรบนใบหน้าเราที่เหมือนพี่ต่อมากที่สุดเราเคยส่องกระจกแล้วแบบเอ๊ะเหมือนนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบโพสข้างซ้ายเหมือนกัน คนก็เลยแบบว่าเห็นหน้ามุมซ้ายทั้งคู่มันก็จะเป็นมุมที่คล้ายๆกัน
อันนี้คือเราวิเคราะห์เองใช่ไหม
อันนี้คือจริงๆเราคุยกันเลย เพราะว่าเหมือนเวลาแบบอย่างวันนี้ต้องเดินใช่ไหมครับ เราก็จะเลือกเราใครอยู่ซ้ายอยู่ขวา
อ่า
เราก็จะ balance กันว่าเดี๋ยวมุมนี้พี่ต่อซ้ายก่อน เดี๋ยวบนเวทีพี่ขอซ้ายละกัน
ตามนี้
แต่ทุกคนก็โพสหันซ้ายตลอด
แล้ววันนี้ที่ได้งานคู่คือเขาอยากได้ความแฝดหรือว่ายังไงหรือว่าความบังเอิญว่าแบบ
หนูว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิต เป็นลิขิตจากสวรรค์
ขยี้
ที่ทำให้แบบเรามาเจอกันในวันตรุษจีน
มุนินมุตานี่ใครเป็นมุนินใครเป็นมุตาคะ
มุนินกับมุตาล่ะครับ หนูเป็นสายฟ้าแล้วกันเขาเป็นพายุ
จบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะมาหนึ่งสองสามพี่ค่ะหนึ่งขออีกทีนะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
หนักไหมพีพี
ไม่หนักครับ
พี่ต้องพี่ด้วยนะจ๊ะ
พี่พีครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ได้ครับ ครับ ไหนคะข้างล่าง
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้นะคะ
พี่กล้องนี้หน่อยครับ
ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามเออเลยประตูรถประตู
พี่พีเดี๋ยวต่อกล้องนี้นะ โอเคค่ะ
หนูไปกลางนะหนูไปกลางอ่ะ
เรามองว่า
ได้ ฝั่งนี้ด้วย
เออเออ
ฝั่งนี้นิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดด้วยซ้ายนิดด้วย
ครับ
น้องพี่ขอบคุณด้านซ้ายหน่อย